นวลนางสุดแซ่บในวรรณคดีไทย รามเกียรติ์เป็นวรรณคดีที่ได้รับอิทธิพลมาจากรามายณะของอินเดีย และเมื่อเรานึกถึงรามเกียรติ์เราก็มักจะนึกถึงตัวละครอย่างพระราม พระลักษณ์ ทศกัณฐ์ นางสีดา หนุมาน และเหล่าทหารวานรทั้งหลายผุดพรายขึ้นมา แต่ใครเล่าจะนึกถึงตัวละครหญิงที่สำคัญอย่างนางมณโฑ มีใครบ้างจะนึกถึงชะตากรรมของนางมณโฑในฐานะหญิงผู้ชอกช้ำและตรอมตมตลอดชีวิตของนางในเรื่องรามเกียรติ์ นางมณโฑเป็นตัวละครที่น่าเห็นใจเป็นที่สุด จากนางฟ้าผู้รับใช้พระอุมาบนเขาไกรลาศมาเป็นมเหสีเจ้ากรุงลงกา บนเส้นทางชีวิตที่เลือกไม่ได้ นางต้องกลายเป็นหญิงสี่ผัว มีลูกสี่คน และลูกของนางก็ถูกพรากจากนางไปหมด บางคนจากเป็น บางคนก็จากตาย หากจะบอกว่านางเป็นสาวแซ่บก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนัก เพราะการมีสามีของนางนั้นมาจากการแย่งชิงบ้าง การล่อลวงบ้าง ด้วยเหตุนี้ชีวิตของนางจึงคลุกเคล้าทั้งสุขทุกข์ปวดร้าวแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา ลองมาฟังเรื่องราวของนางกันนะคะ เล่ากันว่าที่เชิงเขาหิมพานต์มีฤาษีสี่ตนบำเพ็ญพรตอยู่เป็นเวลาช้านาน และมีตบะแก่กล้ามาก ทุกๆเช้าจะมีนางโค500ตัวมาที่อาสมของฤาษี และต่างก็จะหยดนมลงในอ่างแก้วเพื่อให้ฤาษีได้ฉันเป็นอาหารเช้า ซึ่งฤาษีก็จะแบ่งนมส่วนหนึ่งให้แก่นางกบตัวเมียตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นประจำทุกวันเช่นกัน อยู่มาวันหนึ่งฤาษีทั้งสี่ออกไปป่า พบนางนาคตนหนึ่งกำลังเสพสังวาสกับงูดิน ฤาษีเห็นว่านางนาคเป็นสัตว์ตระกูลสูงกว่า ไม่น่าจะมาสมสู่กับงูดิน จึงได้เอาไม้เท้าเคาะไปที่ขนดหางนางนาคเบาๆ นางนาคกำลังร่านด้วยแรงราคะก็ยังไม่รู้ตัว ฤาษีจึงเคาะซ้ำไปที่กลางลำตัว นางนาคตกใจเห็นฤาษีก็รู้สึกอับอายขายหน้า จึงหนีกลับไปเมืองบาดาล นางคิดแค้นใจพระฤาษีและด้วยกลัวความล่วงรู้ถึงท้าวพญานาคราชผู้เป็นบิดา นางนาคจึงกลับไปที่อาสมฤาษีแล้วคายพิษลงในอ่างน้ำนม ฝ่ายนางกบเห็นเช่นนั้นก็ตกใจและด้วยความกตัญญูสำนึกในพระคุณของฤาษีที่เลี้ยงตนมา จึงตัดสินใจตายแทนด้วยการกระโดดลงไปในอ่างนมและขาดใจตายเพราะพิษนางนาคนั้น ครั้นฤาษีทั้งสี่กลับมาจะฉันน้ำนม เห็นนางกบนอนตายในอ่างนมก็รู้สึกไม่พอใจ คิดว่านางกบตะกละ แต่ก็ยังมีใจเมตตาอยู่ จึงชุบชีวิตนางกบขึ้นมาใหม่ แล้วสอบถามดู นางกบก็เล่าความจริงให้ฟัง ฤาษีฟังแล้วเห็นในคุณความดีของนางกบ จึงได้ทำพิธีก่ออัคคี แล้วไล่มนต์วิเศษ พร้อมโยนนางกบลงในไฟ ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่กลายเป็นสาวรูปงาม พระฤาษีจึงตั้งชื่อให้ว่า นางมณโฑ พระฤาษีเห็นว่านางเป็นหญิงไม่เหมาะจะอยู่ด้วย จึงพร้อมใจกันพานางไปถวายพระอิศวร และพระอิศวรให้ไปอยู่กับพระแม่อุมา พระชายาของพระองค์ ต่อมาเขาไกรลาศเอียงสุดทศกัณฐ์มายกให้จึงสำเร็จ ทศกัณฐ์ได้ทูลขอพระแม่อุมาเป็นรางวัล พระอิศวรแม้ไม่พอใจที่ทศกัณฐ์เหิมเกริม แต่เนื่องจากออกโอษฐ์ไปแล้วก็จำยอมประทานให้ตามคำขอ เพราะรู้ว่าอย่างไรเสียทศกัณฐ์ก็ต้องนำมาคืนแน่นอน ฝ่ายทศกัณฐ์พอได้รับประทานพระอุมาก็ตรงเข้าไปอุ้มพระแม่อุมา แต่ครั้นถูกองค์พระแม่ก็รู้สึกร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ จึงจำต้องช้อนพระบาทพระอุมาทูลไว้บนหัว เหาะกลับเมืองลงกา เหาะต่อมาไม่นานก็รู้สึกร้อนจนทนไม่ได้ จึงต้องวางพระแม่อุมาลงและพาเดินต่อไป พระนารายณ์จึงออกอุบายแปลงเป็นยักษ์แก่ ปลูกต้นไม้เอายอดลงดิน รากชี้ฟ้า ทศกัณฐ์พาพระแม่อุมาเดินผ่าน ก็สงสัยและแปลกใจ ถามว่าทำไมโง่ปลูกต้นไม้แบบนี้ ยักษ์แปลงก็ว่า ทศกัณฐ์นั่นแหละโง่ ไม่รู้จักขอของดีมา ทศกัณฐ์ได้ฟังก็ชักเห็นตาม ทศกัณฐ์จึงพาพระแม่อุมาทูลหัวเหาะกลับไปคืนพระอิศวรและขอนางมณโฑมาแทน ระหว่างที่ทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑกลับกรุงลงกา พาลีซึ่งเป็นลิงที่ครองเมืองขีดขิน เห็นทศกัณฐ์อุ้มนางมณโฑเหาะข้ามเมืองของตนก็เกิดความไม่พอใจและตรงเข้าทำร้ายทศกัณฐ์ พาลีนั้นได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ว่าหากสู้รบกับผู้ใด ก็ให้พละกำลังของคู่ต่อสู้มาเป็นกำลังของตนเอง ดังนั้นหลังจากสู้รบชัยชนะก็ตกเป็นของพาลี และได้ชิงนางมณโฑไว้เป็นเมียของตน ต่อมาทศกัณฐ์ไปปรึกษาพระฤาษีโคบุตร พระฤาษีโคบุตรจึงไปหาพระฤาษีอังคต อาจารย์ของพาลี เพื่อให้ว่ากล่าวพาลีให้คืนนางมณโฑแก่ทศกัณฐ์ พาลีไม่อยากคืน โดยอ้างว่านางท้องได้6 เดือนแล้ว ไม่อยากให้ลูกของตนไปอยู่กับยักษ์ พระฤาษีอังคตจึงว่าเรื่องนี้ไม่ยาก ท่านจะแหวะท้องนางเอาลูกมาใส่ในท้องแพะไว้ก่อนจนกว่าจะคลอด พาลีบ่ายเบี่ยงอย่างไรก็ไม่เป็นผลจึงจำต้องยอมคืนนางแก่ทศกัณฐ์ เมื่อถึงกำหนด10 เดือนพระฤาษีอังคตก็ทำพิธีผ่าออกมาจากท้องแพะแล้วให้ชื่อว่า องคต ต่อมาทศกัณฐ์ลักนางสีดาทำให้เกิดศึกระหว่างพระรามกับกรุงลงกา ในการรบทศกัณฐ์เป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำสูญเสียไพร่พลนางมณโฑทำพิธีหุงน้ำทิพย์โดยบอกทศกัณฐ์ว่าระหว่างทำพิธีมิให้ร่วมเสน่หากัน นางมณโฑทำได้สำเร็จสามารถชุบชีวิตไพร่พลยักษ์ได้ ทำให้ไพร่พลวานรของพระรามแตกกระเจิงไป พระรามเห็นดังนั้นก็สอบถามพิเภกเมื่อทราบความจริงจึงส่งหนุมานพร้อมด้วยวานรอีกจำนวนหนึ่งไปทำลายพิธี หนุมานจึงแปลงตนเป็นทศกัณฐ์ทำทีว่าชนะศึกกลับมาแล้วพานางกลับปราสาทจนได้ร่วมพิศวาสกับนาง ส่วนพลพรรควานรที่อยู่ข้างนอกก็ทำลายโรงพิธีจนหมดสิ้น เมื่อหลอกนอนกับนางมณโฑเป็นการทำลายพิธีได้สำเร็จแล้ว หนุมานแปลงก็ลานางทำทีว่าจะไปจับพิเภกที่หนีไปได้ จากนั้นก็กลับไปทูลพระรามว่าสามารถล้มพิธีได้แล้ว พระรามจึงสั่งให้สุครีพนำพลเข้าโจมตีพวกยักษ์ ฝ่ายทศกัณฐ์เมื่อต่อสู้น้ำทิพย์ที่จะพรมยักษ์ตายให้ฟื้นก็หมด ไม่เห็นมีใครมาส่งเพิ่ม แล้วยังถูกพวกลิงเยาะเย้ยก็เอะใจขอพักรบแล้วกลับเมือง ไปถึงเห็นโรงพิธีพินาศจึงไปสอบถามและต่อว่านางมณโฑที่อยู่ในปราสาท นางมณโฑ ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่จึงเล่าเรื่องราวให้ทราบทศกัณฐ์ก็รู้ว่าเสียท่าหนุมานแล้วก็บอกเมียนางมณโฑทั้งอับอายขายหน้าทั้งเสียใจที่เสียตัวและเสียรู้หนุมานจึงร้องไห้จนสลบไป ทศกัณฐ์ก็แก้ไขจนฟื้น ทศกัณฐ์นั้นทั้งรักและสงสารเมียจึงปลอบโยนนางมณโฑและว่าตนไม่ถือโทษโกรธนางให้ถือเสียว่าเป็นกรรมเป็นเวรไปก็แล้วกัน นางมณโฑเมื่ออยู่กินกับทศกัณฐ์นางตั้งท้อง3 ครั้ง ครั้งแรกได้ลูกชายชื่อรณพักษ์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าอินทรชิตผู้ที่ต่อมาเป็นทหารเอกคนสำคัญของทศกัณฐ์และทำศึกกับฝ่ายพระราม ความเก่งกาจในการรบของอินทรชิตได้สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายพระรามอยู่หลายหนแต่สุดท้ายก็ต้องตายด้วยน้ำมือของพระลักษณ์ ลูกคนที่สองของนางมณโฑกับทศกัณฐ์เป็นลูกสาว และถือเป็นตัวละครที่เป็นปมสำคัญของเรื่องรามเกียรติ์ นางนั้นคือนางสีดา เพราะเมื่อนางสีดาเกิดมาแล้วก็ร้องว่าผลาญลาภ3 ครั้ง พิเภกได้ทำนายดวงชะตาไว้ว่านางสีดานี้ในภายภาคหน้าจะเป็นกาลกินี สร้างความอัปยศแก่ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ให้นำนางสีดาไปลอยน้ำ ส่วนลูกคนที่สามชื่อไพนาสุริยวงศ์หรือทศพิน ก่อเรื่องก่อราวสร้างสงครามไม่จบไม่สิ้น จนสุดท้ายก็ถูกประหารชีวิต ดังนั้นจึงเห็นได้ว่านางมณโฑนั้นเมื่อมีลูก ถ้าลูกไม่ตายก็เป็นภัยแก่ผัว ช่างน่าเวทนายิ่งนัก ชีวิตของนางมณโฑนั้นอยู่ในสภาวะที่เลือกอะไรไม่ได้สักอย่าง จะมีผัวก็เลือกไม่ได้ มีผัว4ตายไป2และผัวที่นางมีนั้นก็ต้องเป็นเมียเขาอย่างจำยอม ราวกับถูกข่มขืนก็ไม่ป่าน มีลูก ลูกก็ต้องตายเพราะความหน้ามืดของพ่อ หรือไม่ ลูกก็เป็นภัยกับตัวพ่อจนถึงแก่ชีวิต ตอนจบยังต้องตกเป็นของน้องผัวอย่างพิเภก จะเห็นได้ว่าชีวิตของนางมณโฑ นางกบที่พระฤาษีอุตส่าห์ชุบชีวิตให้เป็นสาวงาม แม้ว่าจะต้องมีผัวถึง4คน ถ้าได้ฟังชีวิตของนางแล้วจะเห็นได้ว่านางมิใช่หญิงร่าน หรือจงใจใช้ความงามหวานเสน่ห์เพื่อหาสามีเลย ตรงกันข้าม การมีสามีแต่ละครั้งแต่ละหน ล้วนอยู่ในภาวะจำยอมทั้งสิ้น นั่นคือไม่ถูกยกให้ก็ถูกแย่งหรือถูกหลอก นางมณโฑนับเป็นสาวงามผู้อาภัพยิ่งนัก แม้นางจะมากผัว เป็นผัวลิงบ้างผัวยักษ์บ้าง แต่ก็กล่าวได้ว่านางมิใช่ผู้หญิงประเภทมั่วรัก กลับเป็นหญิงที่ดีงามคนหนึ่ง เพราะนางจงรักภักดีต่อสามีทุกคน วงเล็บต้องยกเว้นหนุมานนะคะ เพราะได้ด้วยเล่ห์กล หากนางมีผัวเพราะมั่วรัก เราอาจจะมีการเสียดสีผู้หญิงที่มีสามีหลายคนเพิ่มจากนางวันทองโมรากากี ก็อาจมีต่อท้ายว่าเป็นนางมณโฑอีกคนเป็นแน่ นางมณโฑจึงเป็นตัวละครที่สะท้อนถึงโชคชะตาที่ไม่แน่นอน ความซื่อสัตย์และความรักที่มั่นคง นางเป็นตัวแทนของสตรีที่ต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย และนางก็เลือกที่จะใช้ชีวิตตามโชคชะตาที่ตนได้รับอย่างดีที่สุด คงพิจารณาได้นะคะว่านางควรจะแซบหรือไม่แซบ โปรดได้รับคำขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ